ไม่เกินคูณเมตรนะผมโดนเจ็ดร้อยต่อปีอะครับ นะครับ สมัยก่อนนะฮะป้ายเล็กนะป้ายเล็ก
ประมาณพันสี่พันพันสามเนี่ย
เนี่ย
คือที่ไต้หวันเนี่ยเปิ้ลอย่างเขาว่าโหโก
ฮะแหมรอบนะหัว
โหโหโก
หัวโก
โห
หัวโก
โห โหโก
หัวโกนึกว่าหัวอันนั้นมาใช่เนาะ
มาได้หัวมาได้หัว
อ๋อโอเคโอเคสวัสดีครับนะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ คิงมาหาฮากับรำร้อยร้านซีซั่นสองครับ คลิปนี้มันแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องราวความอร่อยแบบบุฟเฟ่บุฟเฟ่นะแต่ตอนให้ผมรอแชมป์อยู่ คนนี้มีเจ้าหนุ่มมาช่วยว่าจะขอมันถ่ายวิดีโอเฮ้ยหนุ่ม ว่างวันนี้ขอช่วยถ่ายวิดีโอครับ
อ่ะโอเคได้สบายมาก
ได้หรอ
อ่ะไปสรุปแล้ววันนี้จะไปที่ไหนกัน
โอเค เขาว่าลำร้านนี้ละเขาว่าลำ
ร้านนี้เขาว่าลำ
เออเออ
จะที่ไหนอ่ะ
ก็เขาว่าลำไง
ก็หูแล้วก็มาหูแล้วว่ามันลำอ่ะมันอยู่ที่ไหน
เอาก็ร้านเขาว่าลำ
แล้ว ก็มันอยู่ที่ไหน
เอาอยู่แม่โจ้เอาอยู่แม่โจ้
อ๋ออยู่แม่โจ้
เออเดี๋ยวเราจะส่งแม็กมือตอนนี้รอแชมป์เนาะ
แม่นรอเมืองขนาดเนี้ย
โอ้ แต่เขาว่าลำร้านนี้
ลำใจก่อ
เออต้องลำแต่ก่อนต้องไปลอง
อ่ะแต่มาแต่เดี๋ยวตัวกันไปดู
ปั๊มปตทไม่น่าเลยพี่
อ่าแต่ก่อนห้ากินประจำเลย
โอ้แม่โจ้นี่คือถือว่ามีร้านเด็ดๆเยอะมากเลยนะแชมป์เนาะ
ใช่ครับ
โคตรเยอะเลยจริงๆตอนนี้ก็
เยอะมีตำรวจทางหลวงด้วย
โอ้โหเอ้าไอ้สวัสดีครับผมโอ้โหเอารถจอดไหนนะครับแม่
หมุนมนุษย์
อ่ะแม่เข้าตา
เนี่ยมันบอกว่า แชมป์พูดจากร้านเนี่ย
ยังเข้ากำลังมาเนี่ย
อ่ามันบอกว่าเขาว่าล้ำคุณผู้ชมครับ ล้ำจริงๆขี่รถเข้ามาหอมตั้งดังมาแล้ว <laughs> ครับหอมเหรอ
หอมสุยเลย
หอมเลย
สยุยจุยกริ้ว
เดี๋ยวเราต้องไปโทรโซหาเจ้าของร้านว่ามีไหน อ่ะสวัสดีครับอันนี้อันนี้นะนี่
สวัสดีครับ
ไอ้แจ็คนะครับเนาะ
ใช่ครับผม
โอ้โหนี่ไอ้แจ็คครับเจ้าของร้านนะเขาบอกว่าติดต่อมาเลยเรายินดีที่จะมาเลยทีเดียว
เชิญครับเชิญครับสวัสดีครับ
นี่อ่ะยาวๆเลยยาวๆดีกว่าไอ้แจ็คครับผมมา นะแชมป์ร้านนี้ต้องขอบอกว่า ของเจ๋งๆมีเนาะอย่างเนาะ ใช่เนาะ
ร้านเล็กๆมักจะมีของดีที่ซ่อนไว้ฮะเดี๋ยวเราไปตามหากันดีกว่า
อ่า อาจารย์ครับมาของอาจารย์มีกี่อย่างพี่เห็นในเพจบอกว่ามีสองน้ำเลยครับพี่
ครับ ที่จริงมีสี่น้ำครับผม
โอ้โห
มีสี่น้ำครับ แต่หม้อของเขาใส่ก็ได้แค่สองน้ำ
มันแบ่งเกินไงนะพี่เนาะ
มันแบ่งครึ่งก็เลยต้องถามลูกค้าว่าเอาอย่างอ่ะสองน้ำแต่เขามีให้เลือกสี่น้ำครับ
โอ้กะฮะ
ครับผม signature ของทางร้านนะครับ
มี option ครับผม
หนึ่งเลยครับคือหมูหมักไข่เค็ม
หมูหมูมะไข่เค็มแชมป์ดูแล้วแชมป์
ตัวนี้นะครับ ครับ
ผมมาไข่เค็ม
โอ้โหนี่มันเป็นอะไรไอ้หมูมะไข่เค็มนี่เป็นอะไรพี่
ครับ อ่าในส่วนนี้คือเขาให้ใจหมูตัวเนื้อหมูนะครับเนาะเนื้อหมูสันเอามาสไลด์บางๆเสร็จแล้วปุ๊บเขาจะมักผง ผงทางร้านของเรานะครับผงมักนุ่มเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะเอาผงไข่เค็มหรือว่าตัวไข่เค็มนะครับทำให้มันหอมไข่เค็ม ตัวนี้เป็น signature ของร้านลูกค้าเนี่ยมาจะขาดตัวนี้ไม่ได้เลย
อ๋อแล้วแล้วตอนนี้หอมยังไอ้หอมยังหอมยัง แชมป์ดมเหรอ ดมเลยเหรอ
หอมยังเอ๊ะหอมยัง
อันนี้ขนาดนี้ยังหอมเดี๋ยวถ้าเจอน้ำซุป
มาแล้วมาแล้ว
ฮะ
มาแล้วพี่เปิดปุ๊บรู้ปั๊บ
มาแล้วเหรอ
ถ้าเจอน้ำซุปเข้าไปแหมจะหอมกว่านี้ครับ
เลย
ครับอันนี้ก็คือบอกว่า
ตัวที่สอง
ตัวที่สองอ่ะ
หมูมักน้ำผึ้งครับผม
หมูหมักน้ำผึ้งอันนี้เลยเหรอพี่
ครับผม แม่นครับตัวนี้เลยครับ
โอ้
น้ำผึ้งนี่น้ำผึ้งเดือนห้านะครับ
เดือนหกนี่ห้าม
เดือนหกนี่บ่ได้
อาจจะเดือนหกนี่ไม่ได้เนาะ
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะ
อ่ะกะแล้ว
โอเคต่อไปไอ้ครับนี่
ก็จะเป็นพวกพื้นๆแล้วครับผมหลังจากนั้นไปนะครับก็จะเป็นพวกหมูนุ่ม
อ๋อ
ครับผมหมูนุ่มก็จะเป็นลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นไก่ถ้าคนไหนที่ทาน
อ๋อครับ
อ่าหมูมาได้ก็จะมีพวก support ก็เป็นพวกปลาดอลลี่ปลามงปลาหมึกอ่าปลาหมึกบ้าง
อ๋อ โอ้แต่ไอ้คือเอาใส่อีเลยมดนี่คือเติมทันทีแน่นอน
ครับ คนนี้คือเติมบัญชีครับ
โอ้นี่นี่แชมป์นี่ครับดูดูปลาหมึกตัวนี้
หืม
นะดูนี่นี่ครับแชมป์นี่โอ้
ปลาหมึก
วงวงใหญ่โอ้โห
ปลาหมึกวง
เยี่ยมเลยแชมป์ชอบว่ะตัวนี้
ปลาหมึกวงครับชอบพี่
อันนี้ผมชอบตัวนี้พี่
<laughs>
แล้วอันนี้ปักปักหมึกกรอบนี่แชมป์มากนะตัวนี้
ปลาหมึกกรอบฮะ
อ๋อ
นี่
โอ้โห มันมีชื่อเขียนติดไว้เนาะประมาณกี่อย่างอะไอ้ของไอ้ของเป็นร้าน
อ่าผมเป็นร้านเล็กๆครับผมมีทั้งหมดอยู่ประมาณสิบแปดอย่าง
ร้านเล็กๆสิบแปดอย่าง
ครับ
ไปหันอย่างนี้แล้วอยู่ที่ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ไอ้ครับ
ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าบาท
คุณผู้ชมครับไหนๆก็มาแล้วนะครับผมกับไอ้แจ็คเปิ้ลมาเนี่ยต้องขอบอกว่าน้ำมีถึงสี่น้ำแต่แน่ๆนี่เราได้กินสองน้ำ สุดยอดเลยเอาน้ำอย่างนี้ไอ้ที่ว่าจริงๆครับไอ้แจ็คครับ
อ่าผมขอแนะนำน้ำดำชาบูกับน้ำหม่าล่า
โอ้ อือหือ
ครับผม วันนี้มีคือสองน้ำก่อน
อ่ะโอเคครับถ้าอย่างไรครับพิสูจน์ความจริงกับน้ำของเปิ้ลครับน้ำใต้ศอกครับว้ายไปแล้วครับผม
อันนี้นะครับวันนี้เราจะนำเสนอการวิธีการกินหมูจุ่มแต่เราจะแปลงหมูอันยังหุยังไต้หวันเปิ้ล เมื่อกี้กันหมูจุ่มไม่ใช่ว่าเราน้ำเดือดแล้วจุ่มอย่างเดียวนะฮะอันนี้แบบใหม่ลองดูลองดูว่ารสชาติจะเปลี่ยนแปลงมาจากเดิมก่อนเพื่อเป็นการ
เออ ใช่เหรอ
อ่า
Mix and Match
เพิ่มอรรถรสโอ้โห
เออเพิ่มอรรถรสเปลี่ยนใหม่ก็ได้เนาะเขาเปลี่ยนใหม่จะกินหมูจุ่มคือหมูจุ่มอันนี้เราจะทำใหม่โดย
เออ
บักหนุ่มครับ
หนุ่มไปไต้หวันมาจริงเหรอ
เฮ้ยไปเล่นๆไปได้
เอ้ย ไปเล่นนะนี่คือไปเป็นแรงแรงงานมานี่ก็คือเป็นวิธีมันคือเป็นพิธีพิธีจะได้
ไอ้เลยมันคือที่ไต้หวันเนี่ยเปิ้ลอย่างเขาว่าโหโก
อธิบายนิดนึงครับ ฮะแหมรอบนะหัว
โหโหโก
หัวโก
โห
หัวโก
โห โหโก
โหโกนึกว่าหัวอันนั้นมาใช่เนาะ
มาได้หัวมาได้หัว
อ๋อโอเคโอเค ผมมันเอาใส่วางพัก
ใส่ใส่เลย แม่นครับมันจะมาอีเลยมาเป็นเซตอีกเลย
อ๋อครับ
เอาพักใส่เลยครับ
หมูไข่เค็มครับกับหมูน้ำผึ้ง
ชิ้น เอาชิ้นวางวางวาง
ซอโอ้
ผมบอกแล้วว่าร้านเล็กๆอ่ะมักจะมีของที่เด็ดๆซ่อน
ใช่ใช่อันนี้เราเราเราเชื่อเลยว่าเราถ่ายมาหลายร้านแล้วใช่ไหมเนาะ
โอ้โหมันนานความ
นี่ครับคุณผู้ชม พูดง่ายว่าหมูมันใสมากคุณผู้ชมถ้าใครมาทานนี่คือเป็นบุฟเฟ่ต์นะตลอดเลยแล้วแบบนี้เราต้องรอเหรอครับหนุ่มรออุณหภูมิน้ำหรือว่าไงฮะ
บะบะต้องรอครับเอาเอาหมูวางก่อนจัดวางก่อน
คือปกติที่เรามาแบบบุฟเฟ่ต์นี่คือกำไส้กำไส้แล้วกันแล้วเนาะ
กำใส่แม่น
อันนี้คือกินแบบไต้หวันนะครับคุณผู้ชมฮะ หัวโกยเหรอ
โห
โหโก
โหโกแม่น
โอ้โห อ่ะยอมเขาอยู่เขา มาเขามาจากไต้หวันจริงยอมเขาอยู่
อ่ะฝานิดๆหน่อยๆอ่ะ ว่านไปอ่ะ
โอ้โห
อ่ะนี่หน่อยๆว่านไปโอเคครับ
โอ้โห
ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการ
เปิดไปแล้วครับ
ตั้งไฟ
ตั้งไฟ ปกตินี่คือตั้งไฟอีเลยครับหนุ่ม
ครับพอพอเขาเอาหม้อมาให้เขาจะจัดมาให้เราเลยแล้วก็วางทั้งหม้อ
อ๋อไอ้คือถ้าเป็นเกาหมูไต้หวันมาคือมันจัดมาเป็นทอดอีหรือให้เราเลย
ใช่แล้วก็วางให้เขาเขามีหน้าที่แค่จุดไฟแล้วรอกินอย่างเดียว
แล้วอีเนี่ยราคาเนี่ยที่ไต้หวันอะอยู่ที่กี่บาท
อันนี้หม้อใหญ่มันจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้าร้อย
อ๋อ
อ่าแต่ถ้า
ถ้าเป็นบ้านเขาตั้งบ้านเขาเรียกว่า
โหโกอ่ะต้าโหโกแต่ถ้าหม้อเล็กๆเขาเรียกว่าเฉียวโหโก
อ๋อ
อ่ามันจะเฉียวโหโกอ่ะหม้อเล็กเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอง
อ๋อ ก็ไหวอยู่เนาะ
ไหวครับ
นี่หม้อใหญ่นะครับโอ้โห
ร้อยร้อยยี่สิบนี่ตังไทยว่าตังไต้หวัน
อ่าถ้าตีเป็นตั้งก็หนึ่งต่อหนึ่งเลยไม่ต้องคิดมาก
อ๋อกะอ๋อ
อ๋อหัวบอยเนาะ
ผมนึกว่าไต้หวันเงินมันสูงสูงต่ำๆว่าเปิงเปิงกับบ้านเฮาครับ
อ่า อันนี้ตอนนี้ก็รอใช่ป่ะ
แม่นรออย่างเดียวเลย บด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 
โอ้ ซอ
จะยอบยอบหน่อยพี่
อันนี้คือครบเลยนะครับเนาะ
อะไรครับ
โอ้โห
ร้อยพริกครับหอมครับจะหอมกว่าที่อื่นเลยครับจะหอมมากๆ
หอมมากคุณผู้ชม
ครับผม
นะแล้วก็ซัมบะปอมีกลิ่นของพักนี่ไหมที่หนุ่มบอกอ่ะ
ครับ
นั่นมันมันจะหอมน้ำผักเลยแต่นี่
เขาอัดเข้าไปใช่ไหม
น้ำน้ำน้ำของผมนี่ก็จะมามีในส่วนของอ่าเนื้อหมูเลย
หอมมาก
อ๋อฮะ
ผมมีในส่วนของพวกข้อกระดูกหมูกระดูกหมูยังผมมีต้มจะเอาผักล้วนๆเลยคือความหวานของผัก
อ่ะ กะ โอ้ใช่คุณผู้ชม
คนที่กินเจสามารถแบ่งเป็นแหมหม้อแหมหม้อได้
โอ้ยโอ้ไงว่าถ้าถ้าหีบนักๆก็คือมันบะเกมอ่า
มาเกมมาเกมมาเกมครับมาเกม
แชมป์ครับที่แชมป์ชอบนี่ไอ้ยังที่สุดของในร้านวันนี้ที่ชอบในเมนูของแชมป์เนี่ยพักเหรอ่ะ
เออวันนี้วันนี้รู้สึกว่ากินผักแล้วรู้สึกดีอะปกติผักสำหรับแพมนี่เป็นฝ่ายขยะฝ่ายขยะนะ
<laughs> นะ
เน้นเน้นจีนจีนเน้นเน้น
เอาแล้วร้านนี้แชมป์ชอบไหมครับในส่วนของแชมป์
ผักมันสดนะฮะแล้วก็แล้วมันมันบอกว่าน้ำซุปเนี่ยเปิ้ลทำมาจากผักมันหวานจริงพี่น้ำซุปหวานเลยอืม
อ๋อกะ
อ่ารสชาติหวานกลิ่นหอมของผักนี่ออกมาเลย แล้วก็ผมมองเลยหมูน้ำผึ้ง เนี่ย
แชมป์เชียร์หมูน้ำผึ้งใช่ป่ะ
อืมหมูน้ำผึ้งนุ่มครับนุ่มนุ่มหอม
นุ่มหอม
นุ่มหอมครับนุ่มหวานน้อยๆครับ ชอบแล้วก็น้ำซุปน้ำจิ้มน้ำจิ้มนี้เอามาลองสามอย่างได้ถึงสามอย่างนะครับ
นะ
เด็ดเด็ดเด็ดเป็นรสชาติที่แตกต่างเพราะว่าเปิ้ลมาได้มาได้ซื้อของสำเร็จมาปรุงเปิ้ลทำออกมาเลย
อ๋อมันทำสดเลยใช่ป่ะ
ครับเปิ้ลทำทั้งหมดออกมาเลยอืม
ได้เหรอ่ะ
เข้าท่าเลยครับเด็ดเด็ดเด็ด
อ่ะ อ่ะต่อไปหนุ่มครับโอ้โหนั่งกินนี่เลยยังกันทำลำลำนี่เลย
มัน
อันนี้ไอ้ที่ร้านนี้ที่ชอบส่วนตัวคืออะไร
น่าเป็นหมูอ่าไข่เค็ม
หมูไข่เค็มเหรอ
ใช่เพราะกินเข้าไปปุ๊บมันเด้งมากเลยเนื้อมันเด้งจริงๆเด้งมากเลยใช่
อ่ะ หมูไข่เค็มมากนะแล้วก็ชอบน้ำจิ้มไหนเนี่ยเห็นเห็นแบบใส่นี่เราใส่พริกเข้าไปตัวเองมาล่าโอ้โห
ช่วงนี้
อันนี้คืออย่างครับนี่ตัวนี้
อ่า
จิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่วครับ
จิ้มแจ่วเหรอ
ใช่
บวกมาล่าไปด้วย
แม่น
ครับหนุ่มหนุ่มแล้วดูจิ้มแจ่มโอ้โห โอ้โหนะ ส่วนตัวของผมนะคุณผู้ชมครับเมื่อในเมื่อเขามีหมูเนี่ยผมชอบนี่ครับผมชอบปลาหมึกแว่นเนี่ยเปิ้ลเอาให้ผมแบบ แว่นจริงๆคุณผู้ชม แล้วความจริงเขาต้องกินแว่นกับซีฟู้ดใช่ไหมแต่ไม่ใช่ครับผมครับสายแดง น้ำจิ้มแดงของผมครับคุณผู้ชมตัวนี้แหละครับ นี่คือแบบ โดนจริงๆสำหรับผมนี่คือน้ำจิ้มแดงไอ้นี่โดน ผมชอบผมชอบ ส่วนตัวนะส่วนตัวนะ นี่ฮะ โอ้ย อืม ไอ้ครับฝากร้านสักหน่อยครับมาร้านอยู่ที่ไหนเปิดกี่โมงครับผมมา
ครับผมลูกค้าครับร้านของเฮา อยู่ตรงข้างมอแม่โจ้นะครับผมพิกัดเส้น อ่าถนนศรีสหกรณ์ทางไปวัดมงคลเศรษฐีตรงข้ามกับกาด แก้วนะครับผมแต่ก่อนเป็นตลาดนัดนะครับเดี๋ยวนี้ก็ยังว่างละเพราะว่าโควิดเป็นเหตุ แต่ก็ยังมีชื่อว่ากาดแก้วอยู่ครับตำนานเขามีอยู่
อ่าไอ้ครับทำฮิตเปิดกี่โมงครับผม
เปิด อ่าห้าโมงเย็นนะครับผมจนถึงสี่ทุ่มนะครับ
อืมอืมโอเคแล้วมีเพจมีอย่างไร
มีเพจครับผมเพจชื่อว่าร้านเขาว่าลำครับ
อ่ายืนยันอีกทีหนึ่งครับไอ้ราคาอยู่ที่
หนึ่งร้อยเก้าบาท ต่อหนึ่งท่านครับผม
อ่าสิบบาทมีทอน
สิบบาทมีทอนแน่นอน
<laughs> โอเคครับตอนนี้ผมกับอ้ายแล้วก็แชมป์แล้วก็หนุ่มนะครับขอลาไปก่อนขอไปกินน้ำสูตรเด็ดกันแล้วกันถ้าใครชอบใจอย่างไรอย่าลืมมาร้านนี้แล้วก็อย่าลืมครับหนึ่งร้อยเก้าบาทครับผมวันนี้ผมอ้ายไปก่อนนะครับกับรำร้อยร้านช่วยกันชมช่วยกันแชร์ด้วยนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
คือตั้งหาที่เคยได้อยู่ด้วยกัน ความสุขวันนั้นยังจำยังฝังใจ คือตั้งหาบ่ว่าจะอยู่ที่ไหน จะเป็นอย่างใดก็ใจนั้นยังห่วงหา